สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาทำลาบเหนียวกินครับ ถัดมาก็ต้มเครื่องในครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะใส่เกลือสักเล็กน้อยครับ นี่ อุ้ย เหมาะขนาด นี่ครับ เกลือก็ประมาณนี้ครับ ต้มไป 10 นาทีก็ตักเลยครับ นี่ครับ ถัดมาก็ต้มน้ำเพี้ยครับ นี่ ใส่เลย ครับ น้ำเพี้ยเดือดได้ที่ก็ปอเลยครับ ซอยเนื้อกันครับ ซอยแล้วก็เดี๋ยวจะลาบครับ นี่ ซอยละเอียดละเอียดหน่อยครับ จะได้ละเอียดเร็วๆ นี่ ครับ นี่ ต่อไปก็เป็นการลาบครับ นี่ ครับ เมื่อมันจะติดมีดติดผ้านี่ก็นี่ครับ เลือดครับ เลือดก่อน นี่ ใส่เลือดครับ ครับ อยากให้มันเหนียวก็ผมมาใส่นะครับ เกลือป่นครับ นี่ แผวครับ นี่ ลาบด้วยกันแบบนี้ครับ นี่เลย ครับ สับครับ ลาบไปเลย นี่นะครับ โอ้โห ลาบมาได้สักระยะหนึ่งครับเนี่ย น่าจะได้ที่แล้วครับ ลองดูครับว่าจะเหนียวหรือไม่เหนียวครับ นี่ ตั้งเขียงดูนะครับนี่ โอ้ย โหดจัด เดี๋ยวครับ ไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลย เมื่อลาบเนื้อเสร็จเนี่ย นี่เลยครับ ซอยเครื่องในครับ โอ้โห บางๆ เลยครับ ผ้าขี้ริ้วครับ นี่ โอ้ย มากับตับครับ อันนี้ติ้นใหญ่ๆ ครับ ครับ ถัดมาครับ พริกลาบครับ ที่ตำไว้ เอาเลย แล้วก็นี่แหละครับ น้ำเพี้ยต้มครับ ใส่เลย โอ้ย ผมก็จะใส่เลือดเข้าไปสัก 3 ช้อน นี่พอครับ ถัดมาก็เนื้อที่ลาบไว้ครับ ใส่เลย แล้วก็เครื่องในซอยครับ ใส่เลย ผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ต่อไปก็เป็นการคนครับ ภาษาเหนือก็ฮ้องสูตรลาบนะครับ ครับ คนได้ที่ได้ทาง จับพริกจับเกลือกันนี่นะครับ ผักแพวครับ ผักเหลียว ผักเหนือฮ้องผักไผ่ แล้วก็ต้นหอมผักชีครับ ใส่เลย นี่ เรียบร้อยครับ ลาบเหนียว ไปจัดจานกินข้าวกันดีกว่า
ลาบเหนียวเรียบร้อย มากิ๋นข้าวกั๋นครับผม